เป็นขั้นตอนเสร็จแล้วครับผม ดู2ชั้นเลยครับ น้องเห็ด อัดกันอยู่ครับ ใช้เวลาประมาณ5วันนะครับ ครบ5วันแล้วให้ดึงจุกนี้ออก ดึงจุกออก แล้วข้างในมันจะมีเยื่อสำลีอยู่ ให้เอาแอลกอฮอล์พ่นใส่ช้อน เล็กๆพ่นแอลกอฮอล์ก่อน ลงไปที่ช้อนเพื่อฆ่าเชื้อ เพื่อไม่ให้ก้อนเห็ดมันติดเชื้อรา พ่นเสร็จแล้ว แคะแคะแคะ มันจะมีเมล็ดคล้ายๆแบบนี้ คล้ายๆเมล็ดทราย แคะเอามาให้หมด แล้วก็โยนทิ้งไปได้เลย อย่าเก็บเอาไว้ ถ้าเก็บเอาไว้มันสกปรก ประมาณ1อาทิตย์ มันก็จะเริ่มออกดอกออกมา ประมาณนี้ครับ อันนี้ทั้งหมด 50 ก้อนครับ เหลืออีก 10 ก้อนที่ยังใช้ไม่หมด เพราะว่าคนเช่าเยอะ คอนโดเต็ม ต้องไปหาคอนโดให้มันใหม่ ดูแล้วถ้าชอบ กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณนะครับ